สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมKUBOTA L สี่เจ็ดศูนย์แปดตัดหญ้าสวนปาล์มกันอีกแล้วเช่นเคยนะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ นะหลังจาก อี พี แรกก็จบไปนะเรามาต่อ อี พี สอง จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็มาอีกแล้วเช่นเคยนะสี่เจ็ดเราตัดหญ้าเนี่ยตัดได้ตัดดีจริงเลยหญ้าเนี่ยนะหน้าฝนเนี่ยตัดกันหน้ามืดนะ หน้ามืดอย่างแน่นอนนะ ตัดกันไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ นี่ครับงานเยอะหลักๆแล้วก็เยอะๆนะที่ แอล สี่เจ็ด ของนายหัวเนี่ยรับผิดชอบก็คือตัดหญ้าสวนปาล์มนะเป็นงานหลักกันเลยทีเดียวเชียว นะตัดกันเครื่องไหม้ก็มีนะ <laughs> พูดเล่นนะเครื่องไม่ได้ไหม้นะแต่คลัตช์ไหม้นะ คลัตช์ คลัตช์ตู้ตัดหญ้านะเคยไหม้นะ แม้ว่าเป็น เป็นเครื่องใหม่แล้วก็ตาม นี่ แอล สี่เจ็ด รุ่นนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับนี่พ่วงด้วยตู้ตัดหญ้า ของฮุยนะขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับนี่ หนึ่งจุดห้า เมตรกันเลยทีเดียวเชียว นะก็เท่ากับฐานล้อเลยนะครับ อาจจะกว้างสักเล็กน้อยนะ ไอระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรของตู้ตัดหญ้าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาวัดจากข้างนอกนะข้างนอกไอ้ที่เอ่อ สกีซ้ายขวาหรือเปล่านะหรือว่าวัดจาก เอ่อความกว้างของใบมีดนะผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาเขียนว่า หนึ่งจุดห้า เมตรนะพอดีลืมถามตอนที่ ซื้อมานะแม่เจ้า ซื้อมาในราคา สามหมื่น กว่านะ รู้สึกว่านะ สามหมื่น กว่า ก็คือเอาตู้เก่าไปเทิร์น นะ ตู้เก่าเนี่ยมันรู้สึกว่าใส่ ใส่กับเจ้าตัว แอล สามสอง เอ้ยไม่ใช่สิ แอล สามหก นะในยุคนั้นนะในยุคที่มี แอล สามหก แล้ว แอล สี่เจ็ด นะครับ ก็ตัดได้ ในระดับหนึ่งนะ หน้ามันค่อนข้างแคบนะเพราะว่ามันเอาไว้ใส่ แอล สามหก นะตอนนั้นราคามันไม่แพงนะเราก็เลยเอาตัวนั้น แต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยแม่เจ้าไม่ค่อยไหวนะครับ ไม่ค่อยไหวนะมันพังบ่อยซะเหลือเกินนะแต่ตัวชุดเฟืองอะไรพวกนี้ไม่พังนะ แต่ว่าไอ้พวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้นะมัน ไม่ค่อยไหวนะตรงนู้นตรงนี้แตกมั่งนะหูเหออะไรฉีกมั่งหูที่ จับกับตาไก่ รถเนี่ยมันฉีกบ่อยซะเหลือเกินขายทิ้งแม่งเลยนะ แล้วก็ซื้อ เครื่องฮุยนะที่ร้านเกษตรข้างนอกนะ ไม่ได้ซื้อจากคูโบต้านะเครื่องฮุยเนี่ย ถ้าเป็นของคูโบต้ามันจะเขียนว่าเอ่ออะไรแล้วตาช้างนะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรสักอย่างเนี่ย ก็ราคาเป็นสี่หมื่นนะ สี่หมื่นกว่านะ สี่หมื่นกว่ากันเลยเดียวเชียวโอ้ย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 เนี่ยมันตัดดินไม่ได้นะไม่รู้ทำไมนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แทรกเตอร์โอมตัดตัดได้นะแต่ทำไมของเราตัดไม่ได้ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันครับนี่ นะ โอ้โหแม่เจ้าไม้ นี่ครับนี่นี่เนี่ยตัดดินจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เข้าใจว่าเขาตัดได้ไงนะ แม้ว่าใช้ สี่ แอล เฮ้ยไม่ใช่สิ สี่เต่าแล้วก็ตามก็ยังตัดไม่ได้นะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาตัดได้ยังไงครับเนี่ยถึงดิน นะถ้าเป็นของคูโบต้าเนี่ยผู้ตัดหญ้ามันจะเป็น S เอ่อ เอส เอ็กซ์ อะไรสักอย่างนึงเนี่ย ไม่เรียกไม่ถูกกันลืมแล้วนะของตราช้างนะ สอบถามราคาแล้วเหมือนกันนะ ก่อนที่จะซื้อฮุยเนี่ยก็สี่หมื่นกว่า ไปตามที่ร้านฮุยนะครับ สามหมื่นกว่านะเอาฮุยดีกว่า <laughs> มันถูกดีนะ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ก็ช่วงนี้ราคาเหล็กมันก็ขึ้นด้วยนะ ปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหรือว่าปีสองห้าหก สี่หรือเปล่าว่าปีนี้นะแม่เจ้าลืมแล้ว นะราคาเหล็กก็ค่อนข้างจะขึ้นนะครับ เดือนพฤษภาที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย ราคาเหล็กก็ที่ดูๆมานะครับก็คือเริ่มขึ้นบ้างแล้วนะครับ ไอ้พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรแทรกเตอร์เนี่ยน่าจะขึ้นราคา เยอะเลยแหละผมมองว่านะ นะใครรีบ ใครจะซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถเนี่ยก็รีบซื้อๆนะ อันตรงมาอันไถอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะดีดตัวขึ้นสูงอย่างแน่นอนราคานะปีนี้ทั้งปีเลย นะเพราะว่าโควิดโควิดอะไรด้วยนะทำให้ บางประเทศผลิตของไม่ได้นะส่งของไม่ได้นะ นะ ต้องทำใจ โควิดเป็นพิษนะเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ นะแต่ราคาราคาปาล์มของเราก็ยังดีอยู่ นะ แม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีผลผลิตขายช่วงนี้ก็เถอะนะ มีนะแต่ว่ามันมีค่อนข้างน้อยนะช่วงนี้มันออกน้อยด้วยนะครับผลผลิต ทลายปาล์ม นะน้ำมันก็แพงซะเหลือเกินช่วงนี้นะราคาน้ำมันปาล์มเนี่ย ก็ พุ่งตัวสูงขึ้นนะราคาน้ำมัน ที่เติมในรถยนต์นะก็ พุ่งตัวสูงขึ้นเช่นกันนะ เขาบอกว่าเป็นเพราะตลาดโลกมันน้ำมันขึ้นนะแต่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะตลาดโลกหรือว่าตลาดบ้านเรา นะหรือว่าในทุนอะไรเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะกลไกเขาอยู่ยังไงนะ เราก็มีหน้าที่ ก้มหน้าก้มตารับชะตากรรม นะทำหน้าที่ของเรานะให้ดีที่สุดนะ ใครทำปาล์มก็ทำปาล์มให้ออกได้เยอะๆนะช่วงนี้ ใครทำรถไถก็ ก็ทำ ก็มีผลกระทบหมดนะ ราคาน้ำมันขึ้นเหล็กขึ้นอะไรพวกนี้นะ เศรษฐกิจ ทำใจนะต้องทำใจ เหมือนราคาน้ำมันขึ้นเนี่ย ธุรกิจแมคโครหรือว่าธุรกิจรถไถเนี่ยก็มีผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับ เหมือนแมคโครที่ผม จ้างมาขุดตอมะพร้าวเนี่ยก็ ราคาก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่อนาคตถ้าน้ำมันยังแพงๆอยู่เนี่ยก็อาจจะขึ้นนะครับ ชั่วโมงละพันก็ แมคโครเล็กนะครับชั่วโมงละพันนะครับอนาคตก็อาจจะเป็นพันสองพันสามอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าแมคโครใหญ่นะ ชั่วโมงหนึ่งพันแปดนะรู้สึกว่าพันแปดพัน พันแปดนะประมาณนั้น ที่เคยถามถาม ที่ขุดต่อยางให้นายหัวเนี่ย พันแปดนะ ก็ไม่ถูกเลยนะ ก็เกษตรกรนะครับก็ ต้องทำใจ ครับ อะไรลดต้นทุนได้ก็ลดนะครับ ถ้าเหมือนของในหัวเนี่ย ตัดหญ้าสวนปาล์มนะ ก็ใช้รถไถตัดนะครับ ของแกมีหลายแปลงนะ ไม่รู้ว่าแปลงอยู่ตรงไหนมั่งนะ บางทีก็จำไม่ได้นะครับเราคนดูแลยังลืมเลยนะครับ ลดต้นทุนในการใช้รถไถตัดหญ้านะ ไร่หนึ่งก็ ถ้าตกเป็นลิตรน้ำมันก็ไม่กี่บาทนะครับ ถ้าใช้รถไถเนี่ย มันอาจจะไม่ละเอียดเท่าคนตัดนะ ใช้เครื่องสะพายตัดเนี่ยมันสู้ไม่ได้แน่นอนนะแบบนั้นมันละเอียดกว่านะครับ แต่ว่า เขาคิดเป็นไร่ก็ไร่ก็แพงกว่ารถไถเยอะ นะ นี่รถไถเองนะลงทุนซื้อนะ สิบกว่าปีแล้วมั้งคันนี้ของนายหัวนะก็ใช้ดี ชั่วโมงละพันไอชั่วโมงทำการทำงานเนี่ยก็พันกว่าเองนะ นะรถสิบปีนะชั่วโมงพันกว่า โอ้โห ถือว่าใช้น้อยนะ นะถ้าใครมีสวนเยอะๆเนี่ย ซื้อรถไถดีกว่านะถ้ามีลูกน้องอะไรที่อยู่ในแปลงเนี่ย ผมมองว่าซื้อรถไถคุ้มกว่าดีกว่าเราไปจ้างนะครับ แต่ถ้าใคร จะจ้างคนตัดก็ได้นะ จ้างคนตัดก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ งบประมาณของท่านที่มีอยู่นะครับ หรือว่าจะจ้างรถไถตัดก็ได้นะครับ แต่แถวขนอมเนี่ยมีน้อยนะรถไถตัดหญ้าสวนปาล์มอะไรพวกนี้ผมเห็นเนี่ยมีค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับ หรือว่าเราไม่เห็นไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยเห็นนะแทบจะไม่เห็นเลย จ้างตัดหญ้าสวนปาล์มอะไรพวกนี้ ก็ แอล สี่สิบเจ็ด เราก็สนิมก็ กินค่อนข้างเยอะแล้วนะเพราะว่ามันใส่ปุ๋ยใส่ อะไรปุ๋ยหลายสูตรนะ มันก็กัดกร่อน เจ้าตัวถังที่เป็นสนิมเป็นเหล็กนะทำให้เกิดสนิมเยอะ ไอโชเฟอร์มันงงนะมึงเดินนำหำอะไรครับเนี่ย มันว่างจัดนะ มองบ้าหรือเปล่าเดินตามรถไถอยู่เรื่อยอยู่ได้นะมึงไม่เหนื่อยหรือไง นั่นมึงจะเดินตามทำไมนะ ก็เพื่อท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ชอบดูรถไถตัดหญ้าสวนปาล์มนะครับ นะ ช่องเราก็มีหลากหลายแนว แนวรถยนต์ก็มีนะรถบรรทุกปาล์มก็มีรถไถก็มีนะแมคโครเนี่ยเล็กน้อยนะเป็นช่วงๆแมคโคร ส่วนมากก็จะเป็นรถไถกับรถยนต์บรรทุกปาล์ม แปลงนี้ก็ปลูกเสริมอีกเช่นกันนะติดติดกันเลยกับแปลงที่เราถ่ายไป อี พี หนึ่ง แปลงนี้ก็จะเป็นสุราษฎร์สองซะเยอะ นะ แปลง อี พี หนึ่งเนี่ยจะเป็นหนึ่งซะเยอะนะ รู้ได้ไงว่าเป็นสุราษฎร์หนึ่งหรือว่าสุราษฎร์สองนะดูเม็ดมันนะ ดูเม็ดผลของมันเนี่ยถ้าเป็นเม็ดเขียวๆตอนแก่นะ หรือว่าตอนไม่สุกเนี่ยมันจะเป็นสีเขียว เข้มหรือเขียวอ่อนเนี่ยก็จะเป็นสุราษฎร์ สุราษฎร์หนึ่งนะกับห้านะ แต่สุราษฎร์ห้าเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยมีนะน่าจะไม่ค่อยมีเลยแหละ สุราษฎร์ห้าเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นหนึ่งกับสองนะ นะหนึ่งกับสองแต่เยอะ ก็เม็ดดำเม็ดดำเนี่ยจะดูยากหน่อยแล้วนะแต่ถ้าเป็นปาล์มสูงๆเก่าๆเนี่ย ก็จะเป็นสุราษฎร์สองนะเม็ดดำๆนะแต่ถ้าพันธุ์ปาล์มใหม่ๆเนี่ย เพิ่งปลูกใหม่นะ อาจจะเป็นเจ็ด นะ มันก็ เริ่มดูยากแล้วนะเม็ดดำเนี่ยมันจะมีเจ็ดมั่ง มีเอ่อ สี่ราดมั่งนะครับ มีเก้ามั่งนะ มีแปดด้วยนะแต่แปดเนี่ยคงจะมีน้อยส่วนมากจะเป็นเจ็ด นะเจ็ดกับสองซะมาก บ้านเรานะแต่ถ้าแถวกระบี่เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน พวกคอมแพคไนจีเรียแบ็กอะไรพวกนี้นะก็ อาจจะมี เนี่ยอะไรติดอีกแล้ว นี่เรากองทางปาล์มไว้นะ สร้างกองทางนะรถไถมาตัดทีเดียวนะกองทางหายไปเลย <laughs> อุตส่าห์สร้างกองทางนะ ก็ถ้าถ้ามีเวลาว่างก็มาสร้างกองทางก็จะดี นะปูทางใบอะไรพวกนี้ ทำให้เออ เซฟความชื้นนะครับปกป้องหน้าดินจากแสงแดดนะครับเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน นะ ได้ปุ๋ยเอออินทรีย์โดยที่ไม่ต้องซื้อขี้วัวขี้ไก่ขี้หมาขี้แมวอะไรมาใส่ นะครับ ประโยชน์ของกองทางเนี่ยมันช่างเยอะซะเหลือเกินนะพอเราเราใส่ปุ๋ยเราก็ใส่บนกองทางพวกนี้ นะ อ๋อ อี พี สองนะครับ แอล สี่เจ็ด ตัดหญ้าสวนปาล์ม ปลูกเสริมนะ ก็จะประมาณนี้นะโอ้โหพูดโคตรเหนื่อยเลย ก็หวังว่า จะได้สาระนะครับสำหรับใครที่ทำสวนปาล์มสำหรับใครที่ตัดหญ้า สวนปาล์มน่าจะตัดยังไงนะปั่นกองทางยังไงนะ กองทางวันนี้ปั่นไม่ออกนะ <laughs> ถ้าปาล์มเล็กพอจะปั่นออกมั่งนะเครื่องตัดหญ้าหุยนะไม่รู้ก็ปั่นไงเหมือนกันนะถ้าปั่นแบบละเอียดเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าเขาปั่นยังไงเหมือนกันนะ แต่ถ้าแบบนี้ รถ แอล สี่เจ็ด ของนายหัวปั่นไม่ออกนะ นะเป็นบางแปลง โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม